สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนายหมอร็อกเกอร์จากการเกมดูประเทศอะไรครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่เกม Roblox ใน map Skibidi Toilet Attack อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับผมต้องขออภัยครับเนื่องจากว่าตอนนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม แล้ววันนี้ครับผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Skibidi Toilet Attack กันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่า map นี้จะเป็นยังไงนะฮะสำหรับ เจ้า ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะครับผมว่าเจ้า Skibidi Toilet หรือว่าเจ้า หัวอะไรวะ หัวชักโครกนะครับผมที่ทุกคนเขาพูดกันนะครับผมที่ทุกคนเขาเรียกกันนะฮะแต่ก็เอาเป็นว่าใครจะเรียกอะไรก็ช่างนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมเห็นว่า map นี้เป็นอีกหนึ่ง map ที่ใครหลายๆคนนั้นให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองเล่นกันดูเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ นะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผมจะได้มาเล่น map นี้นะฮะเดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็เพิ่งจะเคยเห็นเพิ่งจะเคยเล่นนะครับคลื่น64นะครับผมโอ้โหมีคลื่นด้วยนะครับอะไรอะเลือกอาวุธและได้เหรอเนี่ยโอ้โหปืน blaster นะครับผมโอ้ชิบหายแล้วต้องใช้ตัง Robux Robux อะไรในการซื้อหรือเปล่านะครับเนี่ย ใช่เปล่า ใช้แน่ๆเลยไม่เอาครับผมไม่มีตังค์นะครับผม อะไรครับมีอาวุธให้เลือกก่อนนะครับผมท่านผู้ชมอ๋อสามารถใช้ตังค์ในเกมซื้อได้เหรอเนี่ย แต่ตอนนี้ผมมีอยู่มีตังค์อยู่732 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดกล่องดูแล้วกันนะครับ ได้ไหมเอาต้องซื้อก่อนนะครับผม โอเคซื้อมาแล้วเปิดครับผมโอ้โห ซื้อมา ตั้งหลายบาทนะครับผมแต่กูได้มา200 บาทนะครับผม ทุนนะครับเพราะฉะนั้นไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมโอ้โหถ้าใครมีตังค์เยอะหรือมี Robux นะครับผม Robux ก็สามารถเติมซื้อได้นะครับผมแล้วไอ้ตัว E มันคืออะไรเนี่ยอ๋อตัว E คือเพิ่มความเร็วนะครับผม โอ้โหโอ้โห ตายแล้วครับท่านผู้ชมฮะรู้สึกว่าจะเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม โอ้เราสามารถกดยิงได้นะครับอ้าวนี่พูดเดียวกันหรือเปล่าโอ้พูดเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเจ้า Skibidi Toilet นะครับผมที่เราจะต้องจัดการมันนะครับผม ดูนะครับผมโอ้ มันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้ตายแล้วทำไงดีเนี่ยรู้สึกว่าผมจะโดนลุมนะครับเนี่ย โอ้โหแย่แล้วผมต้องรีบหนีแล้วล่ะครับผมมีลูกสูบ ลูกสูบลมสีแดงนะครับผมหรือเรียกบ้านๆก็คือที่สูบส้วมนั่นเองนะครับผมจะสามารถ เอาเจ้านี่ไปทำลายมันได้ใช่ไหมเนี่ยจะทำกันได้จริงๆเหรอผมไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว้าวตายแล้วผมจะเข้าไปอยู่ในตัวมันเลยนะครับเนี่ยโอ้แย่แล้วตอนนี้มันก็ <laughs> เขาเรียกว่าอินไงหมามิ เขาเรียกว่าอินกับบทบาทไง เอาละครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับมาต่อเลยดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้เจ้าพวก หัวชักโครกมันช่างจะเยอะมากเลยนะครับผมแถมมีหลายประเภทอีกต่างหากนะครับนี่โอ้ ตายแล้วครับผมโอ้บอสตายแล้วนะฮะเอาละแล้วผมจะทำไงต่ออ๋อก็คือเวลาจบรอบมันเราก็จะได้เงินนะครับผมก็ตามสไตล์ของเกมผ่านเว็บทั่วไปนะครับผมมีของขวัญโอ้ผมรับของขวัญก่อนนะครับผมจะได้เงินไปซื้อของนะครับผมอ๋อมีเวลาบอกนะโอ้เจ๋งเป็นบ้าเลยนะครับเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราไปซื้ออาวุธกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมไหนดูซิมีอะไรผมเลือกใช้บ้างนะครับนี่โอ้ เอาละครับอันนี้ดูซิอันนี้ใช้เท่าไหร่ อันนี้เหมือนจะต้องเป็นพวกเติมใช่ไหม เดี๋ยวเราดูพวกของฟรีๆที่มันแบบว่าไม่ต้องใช้ Robux แบบว่าใช้เงินของด่านได้ปะโอ้โห 80,000 60,000 40,000 ว้าติโถ เยอะอะไรขนาดนี้ครับเนี่ยหรือว่า
พูดมากว่ะ
<laughs> นะฮะแม่บ้านบอกว่าพูดมากแล้วนะครับ
ใครแม่บ้าน
โอเคครับมาก็ตอนนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนะเดี๋ยวซื้อสักกล่องนึงแล้วกันโอเคเปิดมาได้เท่าไหร่ครับผมเปิดมาได้100 บาท <laughs> แหมกูเสียตังค์ตั้งเยอะเพื่อที่จะได้เงิน100 บาทนะครับผมโอเคครับไปลุยกันต่อเลยกันทุกชม ไปเลย เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สมรภูมิรอบที่65แล้วนะครับผมมีศัตรูทั้งหมด18ตัว เราต้องจัดการเจ้าพวก Skibidi Toilet และเจ้าพวกหัวชักโครกนี่ให้หมดเลยนะครับผมว่ามีดีเจด้วยนะฮะโอ้โหดีเจหัวชักโครกมีตำรวจหัวชักโครกเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เยอะแยะอะไรกันขนาดนี้ครับเนี่ย
พี่ดีมันเป็นอะไร
<laughs> ทำไมหมอมี่ มันเป็นยังไงหมอมี่
เหี้ย
<laughs> ไม่เคยเห็นเขาทำกันแล้วหมอมี่ แบบนี้นะคนชอบ
ชอบอะไรวะคนที่
โอ้โหนะมีแบบ3หัวด้วยนะครับผม Skibidi 3หัวนะฮะ Triple Toilet โอ้โห เอาละครับเหลือ3ตัวนะท่านผู้ชมเอาละอะไรอ่ะอ๋อเหลืออ๋อมีบอกด้วยนะครับผมว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะฮะ โอ้โหผมใช้ก๊อกนี่มา2รอบแล้วนะครับผมถือว่าเป็นอีกอาวุธหนึ่งที่รุนแรงใช้ได้เลยนะครับเนี่ย อ้าวโอ้ยเจ้าตัวนี้มันโอ้โหสามารถกระโดดได้ด้วยนะครับ โอ้ เยี่ยม โอเคตายเอายังไม่ตายครับผม อะไรครับเนี่ย โอ้ คลื่นสำเร็จโอ้มาอีกแล้วโอ้ ผมมีหุ่นยนต์นี่ผมขับด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้
เอ๊ะ
น่าตื่นเต้นจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมมีหุ่นยนต์ให้ขับด้วย <laughs> มาเลยเจ้าพวกหัวชักโครกทั้งหลายฉันไม่กลัวแกหรอกนะ
คิดว่ามันจะมี คนดูมึงนะกูทำ
เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ใหม่ในการ cast ไงวะพี่ สไตล์ใหม่เราต้องมีสไตล์ใหม่เราเปิด season ใหม่ไง เราเปิดเกมรีวิว season 2เราก็ต้องมีสไตล์ใหม่นะคนดูจะได้ไม่เบื่อนะครับผมท่านผู้ชมนะ
เอาความจริงโง่อย่างนี้แต่ ไอ้เหี้ยมึงไปเอาไอ้ ทำเสียงอย่างนี้เพื่ออะไร เสียงดังมาก
ถ้าใครชอบใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผมถ้าคุณชอบนะครับผม
เดี๋ยว
ตลกกันว่ะมี นะฮะ
มึงไปเอามาจากใครมึงไปเอามาจากช่องไหนกูจะไป
<laughs> ชอบ ถึงโอ้โห รู้สึกว่าถ้า คลื่นมันเยอะมากเท่าไหร่ จำนวนมันก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นอะไรกันอย่างนั้นมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ผมรับของก่อนโอ้ ก็คือของมันก็สามารถรับได้แบบ ตลอดเวลาเลยเหรอครับเนี่ยโอ้ อย่างนี้นี่เองนะครับ นะฮะ ทำไมมันเดินอยู่กับที่เหรอครับ โอ้ <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นครับเนี่ย รู้สึกว่ามันจะติดกับดักแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูสิฮะ ผมสามารถยิงมันได้สบายๆทั้งที่มันไม่ทำอะไรผมว้า
โอ้ย
น่าสมเพชจริงๆเลยเจ้าพวก
จริง
Skibidi ทั้งหลาย อ๋อนี่ก็คือเราเดี๋ยวนะมันมีโอ้มีอาวุธที่ซื้อดีว่า เดี๋ยวนะ ปลดล็อก ยังไงปลดล็อกก่อนหน้านี้คืออะไรวะ ไม่ได้หรอ เดี๋ยวนะผมขอดูมีอาวุธอะไรบ้าง มีบทบาทด้วยอ๋อซื้อตรงนี้ก็ได้แต่ ปืนมันต้องปลดล็อกก่อนเหรอหรือว่าต้องใช้ Robux ในการซื้อเนี่ยผมอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆเลย ตอนนี้เราได้เงินมา
ตอนที่กูรำคาญมึงมาก
พัน <laughs> ตอนนี้เราได้เงินมา 1,700 แล้วครับเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันดูบ้างดีกว่านะครับผมจะได้ของดีๆกับเขาบ้างนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> นะครับ <laughs> นะครับผม มี500 2,000เอ้ยเราเปิด 2,000 รอ 2,000 ดีกว่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลงไปเล่นอีกสักรอบกันดีกว่าครับท่านผู้ชมวู้
มึงเป็นอะไร ฮะ
<laughs>
มึงเป็นอะไร
เขาเรียกว่าสร้าง character ไงมามิไม่รู้จักหรือไง
ไปตายไป
<laughs> ไปครับผม แหมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าการกลับมาเล่น Roblox ในครั้งนี้มันจะทำให้ผมรู้สึกสนุกสนานอะไรกันขนาดนี้เนี่ย
ตอแหล
<laughs> ต้องขออภัยในคำหยาบล่วงหน้านะครับผม YouTube อย่าให้เหลืองคุณนะครับ <laughs> ทุกวัน
ไลฟ์สดเหรอ
เปล่าก็ แหละในเวลาลงคลิปไง จะไลฟ์สดหรือลงคลิปแต่ถ้ามันมีคำหยาบเยอะมันก็เหลืองเนี่ย งาน โอเคเดี๋ยวผมมาลองเปิดกล่อง 2,000 กันดูเลยครับผมผมจะได้ของที่คุ้มค่ามากกว่ากล่อง500นะครับ ผมจะซื้อมานะครับ 2,000 นี่มาดูกันว่าเราจะได้ของดีขนาดไหนเชียว โอ้โหได้500ครับผมโอ้ยเปิด 2,000 ได้500ไปครับ
ไปดีๆ แหกปากไว้ถึงไหน
ตื่นเต้นมามีตื่นเต้นซื้อกล่อง 2,000 แต่เปิดมาได้ตั้ง500เลยนะมามี โอ้ ตายแล้ว โอเคเราน่าจะได้อีกสักรอบนะครับผมก่อนที่แบตผมจะหมดนะครับแบตผมเหลือ 5% แล้วโอเคครับโอ้โหรอบนี้นะครับมีเฮลิคอปเตอร์หัวชักโครกด้วยนะครับผมโอ้โห ตายแล้วอะไรมันจะมากันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย เอาเดี๋ยวผมเปิดกล่องของขวัญก่อนผมได้อะไรครับโอ้ผมได้เป็น cameraman ครับผมได้เป็นเขาเรียกว่าหัวกล้องวงจรปิด คือคู่ปรับของเจ้าพวก Skibidi นั่นเองนะครับผมในเมื่อมันมีหัวชักโครกเราก็มีหัว
กล้องวงจรปิด
<laughs> กล้องวงจรปิดนะครับผม โอ้โหรู้สึกว่ายิ่งนานเข้าเจ้าพวกหัวชักโครกมันก็ยิ่งแบบเพิ่มจำนวนขึ้นและแถมมีตัวใหม่เข้ามาอีกครับผม มีโอ้โหดูครับเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับผม
มี
ร่วงมาแล้วนะครับผมเจ้าเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ตอนนี้เหลือจำนวนศัตรูอีก9ตัวนะครับแล้วพวกเราเหลืออีกกี่คนผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอไปรับ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น อะไรเกาะอ๋อเกาะแล้วนี่อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นอาวุธนะฮะ โอ้ ผมได้เป็นหัวดอบี้นะครับผมเขาไม่ใช่ดิเป็นตัวเครื่องเสียงอ่ะเครื่องเสียงดอบี้อ่ะ <laughs> แบบไอตัวนี้ผมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะครับคือผมเองก็เคยดูนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบรู้ลึกอะไรขนาดนั้นนะผมรู้แล้วว่ามันอะไรคืออะไรครับผม รู้ว่ามันมีไอ้ Cameraman อ่ะมี Skibidi Toilet แล้วก็มีG-Man แล้วมีตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรก็ว่าไปนะครับผม แต่พวกชื่อผมอาจจะไม่ค่อยได้นะครับผมโอเคงั้นอีกสักตาหนึ่งตาสุดท้ายแล้วกันนะผมก่อนที่แบตผมจะหมดตอนนี้แบตผมเหลือแต่โอ้เหลือ 3% แล้วครับผมรู้สึกว่าคงจะเล่นได้ไม่จบแล้วครับผมงั้นก็เอาเป็นว่าถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับผมให้ผมมาเล่น Roblox แล้วก็
ไม่ต้องค่ะ เลิกพากย์เสียงแบบนี้เนาะรำคาญค่ะ
<laughs> ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับผมอยากให้ผมมาเล่นเกม Roblox อีกนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้หรือฝากกดไลค์กดแชร์กันเพื่อจะได้มีกำลังใจในการกลับมาทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเค เอาเป็นว่าคลิปหน้าอยากให้ผมเล่น map ไหนก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเลยแล้วผมจะหา map สนุกๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ